โอ้ไฮโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็ นะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ขอเหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อกี้5ไลค์ และสำหรับตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงกบและเสียงฝนเพราะตอนนี้คือผม อัดเปิด หลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จแล้ว ซึ่งมันฝนเพิ่งตกไป ไม่มันก็ตกอยู่แหละแล้วมันเสียงกบ <laughs> แม่งโคตรน่ารำคาญเลยตอนนี้แบบโอ้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ5ไลค์นะครับก่อนที่จะไปชมกดยังกดยังกดใช่ไหมกดแล้วกดแล้วก็ไปเลยไป
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้มึงจะมาเจอตัวเมน
อ้าว นักสืบอะ
แมวเนี่ยตัวเมตาไหม
โอมเสียงเข้ามาอะเสียงไอ้นั่นอะเสียงอะไรวะเสียงเกมอะ
ปิดเสียงก็ได้
เออ <laughs>
พอฝนตกทีกูรู้เรื่องอ่ะ แม่กูหน้าถึงบ้านหน้าสองทุ่มครึ่งแน่เลยดูจากสภาพถ้าฝนตกหนักขนาดนี้
ระวังผีนะ
เลยไปแล้วนะ แล้วอากาศโอ้โหแล้วฝนตกอีกปิงกูจะขนาดไหนวะเนี่ย
300กว่าทำไมปิงมึงเยอะจังวะกูว่าปิงกูน้อยอยู่นะ
ปิงกูเยอะไงไม่รู้เป็นไร ทำไมเจอที่เราสืบ skin ต่างเดิมยังไง ฮะ
Skin A <laughs> skin ระดับ A
skin เดิมไอ้สัส กูตัวแพงกว่าตั้งเยอะ ไปเด็กแว้นดูพ่อ
โอ้
โอ้ยเฮีย
รู้สึกปิงๆว่ะ อ๋อ67เท่าเดิมกูรู้สึกไปเอง ก็แค่คิดไปเองอ่ะก็คิดไปเองตลอดว่าเขาชอบเรา คิดไปเองอ่ะเราอ่ะ คิดเองคิดเองเองคนเดียวตลอด เฮ้ยยิงผีไปอยู่ด้านบนหมดเลย
กูขอหน่อยก็
โอ้ย
แก้แค้น
อ้า เฮ้ย
แล้วต๊อบ
อย่ามาจิ้มหัวกู
ต๊อบกูขอเล่นในการครั้งนี้
ได้มึงเอาไปเลยกูเล่นไม่ถนัดอยู่แล้ว เปลี่ยนอาชีพละ
มันเน้นแต้มไว้รอบนี้เอามาหนึ่งเดียว
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดไอหุ่นเวนนี่
แมวจ๋าแมวจ๋าลูกอยู่ไหน
ลงไปมา
วิ่งหาแป๊บเปิดทางให้หน่อยก็ดี เนี่ยใส่ชุดเกราะแล้ว
วิว
คนเดิมปะวะที่กูเจอกันเมื่อเช้า
ไม่รู้ตบแม่งโอ้ยโอ้ยกูก็ไปกระโดดวะไอ้แล้วกูวางทำไมกดตะบิวทำไม <laughs> หลกหลกหลกเกิดจากอาการหลกโดยเฉพาะ
เรียบร้อย
เอาแล้วก้าวกูไม่ต้องติดไฟเก็บอะคุยอย่างนี้กันเลยวะ แมววิ่งไปไหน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 กูวิ่งวับกูวิ่งวับกูวิ่งวับเอาปุ๊บนี่ไงเออ เอ้ยเก่งจริงๆเราเนี่ย ดันต่ออุ้ยจุ๊บปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปจุ๊บ ไปจุ๊บ ไปต่อต่อต่ออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอีก ไอ้กูเหยียบแก้ว
พี่ป๊อกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยสัตว์ตีไม่โดน
กูจัดที่ว้าวไปก่อน ดัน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 เอาเสร็จแล้ววับ สวย เอาเสร็จแล้วเราเอาไปชิดโอ้โหชิดอยู่สูงอยู่นะดึง ไม่ถึงอีก เดี๋ยวคุณต้องเป็นยังไงวะอ๋อเพื่อนมาแล้ว
เกาะกำลังจะพัง เกาะกำลังจะพัง
อมยื้ออีกแค่สองก้อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากันแล้วตาหน้ากันมาแล้ว
ไหน
Has been taught.
อธิบายไว้ อันนี้ต่อ ถ้าจะไปนู่นหมดเนาะ
A mouse has been tied.
เฮ้ยอะไรอุ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> ดูคำหยาบไปกูเราเป็นคนดีห้ามพูดคำหยาบครับ
อันนี้อ่านคิดอยู่เหรอ
ใช่
เก๊
Has been rescued.
<laughs> เป็นวิธีการอัดแต่ไม่บอกด้วย สุดยอดเวลาไม่เปิดด้วยค่อยไปเปิดพูดเปิดทีหลัง เดี๋ยวลงไปล่างลงไปล่างลงไปล่างลงล่างลงล่างลงล่าง
อืม
เชื่อผมเชื่อผมผมเรียนมา
มันหนีไปไหนวะเนี่ย
มันอยู่ด้านบนอ่ะอยู่ชั้น3
ข้างบน ยากมากที่จะตามไปทัน
ไป ตรงนั้นหมดเลยเดี๋ยวจัดการตรงนี้เอง เดี๋ยวพี่เคลียร์ ชี้ก้อนสุดท้าย
สายขยันนะมึงเนี่ย
กูบอกไม่อยากจะพูดแล้วว่า <laughs> โอ๊ยแต้มมานี่คือแบบ ขยันนี่แบบพุ่งเป็นดาบเลยอะ
ไอ้กูนี่แต้มหลบหนีแม่งโคตรเยอะ
เกาะแตกยังอ่ะ อู้ดูไกลป่ะ
โลไม่ถึงอ่ะ
มาคุ้มกันเลยดิดูไกลมาก ดูงี้นะ
โลไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยอย่าหล่นลงมาดิอย่าไปแล้วอยู่นะ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a
เพื่อนอุ้ย อุ้ยอุ้ยกู ถือชีสอยู่อย่า
แมวจูลี่อัศวินมาแล้ว
A mouse has been rescued.
อึ๊บ <laughs> วาบกลับโดนโยนอยู่ถือเอาชีสเอาชีสเอาชีสไป เอาชีสวิ่งไอ้ต๊อบชีสวิ่ง นี่ โดนปะวะเอ้ยเอ้ยมาไอ้มา เอ้ย
ปิงปิง
โดนอีกแล้ว โดนขว้างไปหนูเลยกู อ้าวกูก็เป็นหนูนี่หว่า
อุ้ยเหี้ยเอ้ยระเบิด
A mouse has been caught.
เร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอืม อืม
เพื่อนต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน
อืมอืม อืม
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตก ฟังดูแปลกว่ะ เข้ามาเร็ว เร็วเข้ามาดิ
นั้น อุ้ยกูไม่เข้าอ่ะ
เข้ามาเร็วมันก็ต้องการสองคน นี่แน่
A mouse has been caught.
เข้าไปเลยดิ
โอ้ยท็อปได้ MVP แน่ <laughs> ขยันขนาดนี้
ก็แต้ม 2,000 กว่า
อาจจะเจอกันสักพักก็ได้
Has been caught.
ปิงปิงปิง
เฮ้ยเพื่อนเอ้าเพื่อนไปแล้ว
ปิงไว้
A mouse has been tied to a rock.
เฮ้ยเพื่อน ไปช่วยแป๊บ
บอกแล้วว่าคนจีนน่ะมันไม่ธรรมดา นะห้องนี้ต้องเข้าไปซึ่ง หาจุดก่อนหาจุดก่อนต้องหาจุดห้องก็หาจุดวับดีๆ โอเคตรงนี้แหละ ไป เอ้ย
มันอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอะโอ้ยบดมันเฝ้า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 เฝ้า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 อุ้ย
อ๋อ อีกห้องนึงเหรอ
เก่งจังวะ ใช้มาโครในการปลดปล่อย
อืม
นายคิดว่านายจะสู้กับฉันได้ยังไงเนี่ยได้อะได้มาโครไม่ทันแน่ๆ มันค่าขึ้นน้อยมาก ขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทัน อย่า
มีโล่ด้วยไอ้เหี้ย
ขอให้ทันทันอย่าเพิ่งปล่อยมันถ้าปล่อยมาตอนนี้กูโดนแน่ขอให้ทันขอให้ทันไปแล้วจ้า กิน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 ก่อน แล้วกินไม่เกรงใจแมวเลยกู อุ้ย เอาลงว่า
อืม
ปิดประตูดีกว่า ลาก่อนเพื่อน ฉันจะจดจำได้ไว้แต่คือวีรบุรุษ
ได้เลยเพื่อนฉันจะช่วยนายเองให้ได้เพื่อน
แต่คือวีรบุรุษฉันจะจำได้ไว้ อ่ะ
ไอ้เหี้ยปิงไอ้เหี้ยปิงขึ้น
นี่แหละครับท่านผู้ชมผมเป็นผู้เล่นใหม่ก็งี้แหละเปิดแล้วพูดแข็งแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแข็งด้วย
ไม่รู้เป็นไร
อันนี้คืออะไรอ่ะยังไม่ได้จับ ต่อหน้าต่อตากูเลย
ใครโดนจับไปแล้ววะ
เพื่อน
A mouse has been tied.
ไอ้เพื่อนโดนละ
เฮ้ย ผมได้ขอบเขตในการมองเห็นเพิ่มมากขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยโลกมันโหดร้ายโลกมันโหดร้ายโลกมันโหดร้าย ลาก่อนนะต๊อบ
เอาไงเอาไงเอาไงเดี๋ยว
ทันไหมทันไม่ทันวะไม่ทันต๊อบไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
เดี๋ยว นั่นกูดันเจอทีดีกว่า
ถ้ากูตายปุ๊บคือมึงพลาดไม่ได้แล้วนะ
ถ้ามึงตายแล้วกูตายตามมึงกันแหละโอมเอาอะไรมาก
A mouse
เอา
เอาทำไมเหมือนกันนะ
อะไรมากกับชีวิตเหรอกูเล่นไม่ผ่านอยู่แล้วมึงก็รู้ถ้ากูไม่มีคนแบก เอ้ยอย่าตีกูเลยไอ้ยตายสิ อ่ะฮะ เอ้ยจุ๊บ ไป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 ต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนแป๊บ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 
น่า น่า มี perk ดีๆบ้างนะ
อุ้ยไอ้แมวไอ้แมว <laughs> วิ่งคู่กันเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโดนจับอ่ะโดนจับพอดีอ่ะมันใช้ทันไหมเนี่ย ไม่ทันด้วยโอ้โหสุดยอดครับ
Has been rescued.
เก่าไอ้ใช้ทันเลย ไม่เป็นไรเราตามทันเพื่อนได้ช่วยกูด้วยแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
แมวโหดกูบอกแล้วคนชีดแมวมันโหด อีกกี่วิวะเนี่ยกูโอ้ยอีก3 วิ โอ้ย
โอ้
ปล่อยปุ๊บโดนปั๊บกูนี่ไหว
เฮ้ย
ชม
เกือบไม่รอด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 
ได้ไม่เจอการเองทีเลย เฮ้ยให้กุญแจเอากุญแจมาตายไหมน่ะกูว่าตายตายแน่ ตาย ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฉียดเดียวโอ้ ไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ออกมากูไม่ตายแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
แต่เวลาฮีโร่คือการ์ดกระป๋องหนึ่งฮีโร่จริงๆเลย
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลามา
ได้เวลาฮีโร่ <laughs> ได้เวลาฮีโร่
เรื่องลำคาญกับเวลาฮีโร่มาแล้ว
<laughs> เยอะคาดีวะเฮ้ย แมวอยู่ไหนอะ
สักที่หนึ่ง
<laughs> อยู่ที่ที่หนึ่ง ดาวราฮีโร่ กลับไปจับบอบิวสูหน่อยไปขับบอบิวสูให้หน่อยอุ้ยระเบิด ระเบิดไฟไหนเนี่ย
หาไม่ไหนมันหาไม่ไหน
กูก็วิ่งไปโดนอย่างนี้เลยโคตรเก่งเลยเราถ้าไม่รู้ว่ามันคือระเบิดก็วิ่งไปโดน
โอ้ยกูจะตายเลย
เฮ้ยแมวสลบแมวสลบแมวสตันไม่ใช่แมวสลบแมวสตันอย่า นี่แหละ นี่ดิโดนหรือเปล่าไม่รู้ตีไปก่อนนี่แหละ
มีคนตกนะ
แมวไปทางนู้นแมวไปทางนู้นเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองใครไม่รู้แต่แมวไปทางนู้น
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ้ย
ต้องกูฝ่ายคนเราไปได้เลย
มันปีนไปแล้ว เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคมันน่าจะกระโดดลงมาแหละ มัน <laughs> น่าจะกระโดดลงมาแล้วเขาจะผิดเอง มาเปลี่ยนเป็นวิสุทธ์หน่อยครับ มาเข้าแทนหน่อยครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ด้านล่างครับเบอร์4ครับ
รันชีสอยู่รันชีสอยู่ครับผมไม่ได้สายที่
<laughs> ผมให้ผมดันชีสให้ไหมผมเอาดันเบิร์กดันชีสมา ไว้ตกใจหมด ผมเปิดดันชีสมานะครับ
มวย กูอยู่ไหนต๊อบมวยกูอยู่ไหน
มึงกินต่อมึงเรียกสาวเหรอเอ้ยทางนี้ลงมาลงมาลงมาผมอยู่ชั้นสอง ไอ้น้องชายตัวไหว ไปโอมาอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงไปเปลี่ยนบาร์บีสูตร ชีสอยู่ไหนอะชีสอยู่บนสินะ
โอ้ยเฮีย
สวยฝนไม่ตกลมก็มาเนี่ยแหละกูไม่รู้ฟังไม่ออก
โอ้ยตัดไอ้บ้านกูฝนตกหนักตาย
เดี๋ยวนะเตรียมโอ้ย โอ้ย เจ้าแมวโง่
อีชุดเกาะก็ต้องดักตูครับเนี่ย
โอ้ย
เหลือเนี่ยอะไรคุณ
โอ้ยอย่ามาเจ้า
เปิดประตูเปิด
วับ วับ ปักไว้ก่อนเปิดประตู เปิดประตูซะอนาคิน ปัก คุ้มกันที่ฉันปักอยู่โอ้ยเหยียบแก้วเจ้าแมวโง่ออกไปนะ ฉันมีประตู
เกาะฉันพังแล้ว กูมีสูตรพัง
เข้าประตู แล้วเข้าอีกรอบโอเคครั้งนี้มีคนใช้ประตูกูคุ้มละ คุ้มแล้วตัวซื้อตัวนี้มา 5,000 เนี่ยโอ้ยเอาประตูหายประตูหายไปแล้ว
Here, you rat.
น้องชายตัวใหม่
<laughs> รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนดิรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนดิ
เขาบอกว่าอีน้องชายตัวในตัว ตัวต๊อบของทำพวกตัว
จุก <laughs> อุ๊ย เมื่อกี้ตาไม่ได้ฝาดใช่ไหมท็อปตาได้ไม่ฝาดคิดเอง
รู้ว่า ต๊อบ มึงเห็นไหมกูว่ากูวิ่งเล่นกับมันอยู่สองตัวเนี่ยทีกูไม่โดน
ทุกคน
ไอ้เหี้ยไปแล้วกูละกูโดนแน่เฮ้ย
เกิด อะไรขึ้นเกิดอะไรโอ๊ย โอ๊ยไปจุ๊บ
ให้มาทีไปที่อื่น
ผมมีทิกครับผมมีทิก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 เชื่อผมเชื่อใจผม
Pretty good.
เพียงแค่เชื่อใจผมเท่านั้นไอ้แมวโง่ อะไรอ่ะ
อืม เราปล่อยให้พวกเขาทำภารกิจต่อไป
แมวโง่ กระโดดเข้าประตู ที่โคตรดีเลย สร้างประตูไว้สร้างประตูไว้โดนตีทีเดียวเราจะจบเหตุได้ ช่วยเพื่อน เสร็จสวยเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไหนเสร็จแล้วดีดิกลับเข้าตู้กลับเข้าตู้ก่อนกลับเข้าห้อง แตก เข้า
เราสุดๆพวกนั้นทำด่านกี่ครั้งแล้วเนี่ย
MVP ใครวะ โอ้โหอะไรเลขอ๋อไอ้นี่ MVP อันนี้สมควรได้จริง
เอากูนำกว่าวะ
โหด
<laughs>
อะไรวะ MVP ได้ไงเนี่ยทำอะไรบ้างวะ
กูทำ
คุณได้ช่วยอะไรสังคมไปเปล่าครับ
กูขยัน591กล้าหาญ513ไปทิป440
เป็นไงล่ะผมปักได้สวยป่ะครั้งเนี้ยผมใช้ชิก อุ้ย แต่เราก็หากันจนเจอโอ้ยอุ้ยเพิ่งลงคลิปไปล่าสุดนี้ครับท่านผู้ชมใครดูแล้วมั่ง <laughs> ดันไปก่อน น้ำแข็ง3 2อ่ะห้า ฮะ อ่ะฮะ เอ้ย
ไม่รู้จำเลย
ทำไมรู้สึกว่าครั้งนี้เราลุมยำแมววะเฮ้ย ยำลมมิดแมว เฮ้ย
เฮ้ยห้องนี้มีชีสห้องเราชีสห้องนี้
มีระเบิดมาฝากนะจ๊ะ มีระเบิดมาฝาก โอ้ย ใครปะโอ้ยคน
ตอบไปเลย
ช่วยด้วย กูโดนอะไรไม่รู้กูโดนระเบิดตัวเองหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยย้อนคลิปดู
เอาคืนคืนคืน
ตื่นก่อนเค้กเอ้ยอย่าตี
ตีทั้งหมดนี่ก่อนพี่
เป็นแค่คนแท้ใหญ่หลาดเมื่อกี้โอ้ เฮียลมแรงมาก
อะไรอ่ะ
ลมแรงมาก
บ้านมึงนะ
ใช่ บอกแล้วถ้าเรเดนมาหาโอ้ย
บอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านเขา รู้กันเต็ม
ถ้าเรเดนมาหา ทีนี้ก็ฝ่ายว่าไผ่ม่วงผ่าจริงๆชิบหายเลย <laughs> ชิบหายเลย เป็นความดีที่ชิบหายเลยโอ้ยเฮ้ยไอแมวนี่แล้วกูเดินไปกันด้วยเฮ้ยขึ้น ดีดิ
A wedge of cheese has been pushed through.
สร้างจุดลับตรงนี้ เปิดประตูทำไมเนี่ย บ้าได้พลาด นั้นสร้างประตูนี้ คือเป็นสิริมงคล
เฮ้ยแมวเวทแมวเวทช่วยกูด้วย
เราหาชิ้นที่2อันเอง
A mouse
ถึงจะผ่านมาแค่3นาทีก็ได้
เฮ้ยเร็วเร็ว
ประตูมีนะครับใช้ได้
กูนี่ไม่โดดเลย
เอ้ามึงโดนจับมึงนึกว่ามึงโอ้กูเอาไปช่วยไม่ต้องห่วง ออกมาก่อน
A mouse has been tied to a rocket.
โอเคจุดดีอยู่จุดดีอยู่จุดดี จุดดีมันดีมาก
A mouse has been left.
ไอ้เว้ยไม่อยู่
เอ้าอะไรวะกูลงสาวเราไปช่วยกูลงไปตายแทนไปดิ คงไม่หรอกมั้งคิดเองเนี่ย
skill มันช่วยวะ เอาสิแล้ว
บ้าโหลดลงท่อโคตรแม่นเลยกู นั่นกูวับกลับเข้าไปตะบนไป แล้วจะเปิดประตูทำซากอะไรกันเนี่ย
แล้วแมวอยู่ไหนวะ
แมว นั่นสิ แมวหาย แทงแม่ง
ไอ้เหี้ยมัน
อุ้ยไอ้จะ หลบไปดิจิตอล เอาซะเจ้ามนุษย์เราไปซะ นี่ โอ้ย ลื่นเอาไอ้ยังไม่ได้เล่น
A wedge of
เพื่อนดันกันอยู่ไม่ได้เล่น
I'll teach you a
ช่วยกันไปนะจ๊ะเดี๋ยวไปละ ต้องห้องนี้
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคห้องครัว ต่อ ไอ้เหี้ยป้าเป็นเหี้ยแล้วตายแล้ว
แมวหาย แมวหายซ้อมมาหาย
เออ
ให้แค่เสี้ยววิช่วยกูอีกรอบ ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊ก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 ประตู
Oh, you're good.
ขอโทษนะเพื่อนๆเราไม่เจตนาทิ้งได้แต่ว่าเรื่องเราน้อยสุด เราต้องหาเค้กกันต้องหาเค้ก
A mouse has been tied to a rocket. A mouse.
ไอโอมพอจะรู้ไหมเค้กอยู่ไหนอ่ะ
เค้กเหรอมึงวิ่งไปเดี๋ยวก็เจอมีนมก็กินได้นะ
งั้นกินนกได้ด้วยเหรอ
มึงอยากกินมึงอยากเลือกกินก็พอต๊อบ
<laughs> แถวนี้แหละแถวนี้ต้องมีนี่ไงเจ้าเค้กนี่ ไว้ข้ากินซะดีๆ อ่าฮะ
ไอ้เหี้ย
เกือบเต็ม อ่ะ
A mouse has been caught.
ไหวไหมเนี่ย
ดูสภาพมาเอากัน
เจ็บหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยลงไปเลยเดี๋ยว ลงไปทำไมจะสร้างจุดวับ มาก่อนสร้างจุดวับมาก่อน โอ้ย ถือว่าเป็นอันดีตีกลับมาหน่อย แทงไว้ก่อน โอ้ย
โอ้โหแม่โทรมาตอนนี้
โอ้
ว่า
กูไปไม่ได้ กลับไปกลับไปเอาหลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วก็ไปบอกเดี๋ยวกลับที่ก่อนกู อะไรอะล่องหนได้ ด้วย
A mouse has been caught.
อะไรวะ skill ตันแล้วจะมีอะไรเหรอมี perk ล่องหนเหรอ
A mouse has been tied to a rock.
ใครโทรมาวะก็เดี๋ยวเรานี้
There's a crack in the wall. A mouse has been rescued.
ฮัลโหลโอมเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้แม่โทรมาเดี๋ยวกูแป๊บนึงจบตอนนี้ปุ๊บกูต้องรีบลงไปเปิดบ้าน
โอเค พลทหารขอบคุณที่สู้กันมาลาก่อนเราจะจำได้ไว้
อยู่นานหน่อย
พลทหาร อีก3 นาที เราจะชนะศึกนี้ได้พลทหาร ใส่อ้อนลูกบอลลูกบอลไปไหน เฮ้ยไปไหนไปไหน เอ้ยโดนหรือเปล่าไม่รู้คว้าไปก่อน คว้าโคตรไกลเลยลูกโดนหรือเปล่าไม่รู้ โดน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  เฮ้ยหยุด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  นี่เอ้ยแล้วคว้าไปไหนต๊อบ นี่ นี่ อันนี้คืออะไรวะกดไม่ได้อ่ะกดอันนี้มา
Oh, you're pretty good.
เฮ้ยใกล้แตกยัง อ่ะฮ่า
โอเคเรียบร้อยกูลงไปเปิดบ้านแป๊บนึง
โอเคตามสบาย อ้าวไฮโยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับ และ ได้เห็นกบไหมใช่ครับผมเพิ่งอัดเปิดไปเมื่อกี้แล้วตอนนี้มาอัดปิด <laughs> นะช่างมาเถอะช่างมาเถอะเอาเป็นว่าขอ5ไลค์ครับแล้ววันนี้ก็บายเจอกัน see you